คุณจตุพรพรหมพันธ์อัดทักษิณเล่นใหญ่หาเสียงอีสานเสนอวิสัยทัศน์วางนโยบายสวยหรูแต่ไม่ดูสิ่งที่เคยทำไว้กับคนไทยโดยเฉพาะคนอีสานคนเสื้อแดงในภาคอีสานคือภาคที่มีคนบาดเจ็บและล้มตายมากที่สุดในขบวนการคนเสื้อแดงที่ปัจจุบันนี้ก็ทำได้แค่ Let it be ที่ไม่ได้ทวงคืนแม้แต่ความยุติธรรม
อยากนำความงามธรรมชาติของคนอีสานสู่วงการนางแบบโลก สร้างอีกโอกาสในโลกแฟชั่นยุคใหม่ไร้สัญญกรรม หรือแม้กระทั่งเรื่องขุดดินขุดโคลนขาย เรื่องทลายทุนผูกขาดแล้วก็ไปจำกัดวง เรื่องการค้าข้าว คือแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นเนี่ยนะครับ คือความเป็นจริงก็คือว่า คุณทักษิณก็มีทั้งช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จ และไม่ประสบความสำเร็จ ตอนยุคพลังธรรมแก้ไขปัญหาจราจร6 เดือน เหลวไม่เป็นท่า ช่วงรัฐบาลพลเอกชวลิตนี่ก็หาผลงานแทบไม่เจอเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ว่า ชนะทางการเมืองในการเลือกตั้งในปี 2544 แล้วก็ชนะเพิ่มเติมในปี 48 แล้วก็หลงไหลในชัยชนะ และก็นำพาสู่จุดจบทางการเมือง คือเนี่ยนะครับ ในบางเรื่องที่เป็นนโยบาย ในบางเวลาที่สำเร็จผมอธิบายให้ฟังว่า ถ้าการเมืองมันได้ ความเชื่อมั่นมันได้ นโยบายต่างๆก็จะประสบความสำเร็จต่อไป แต่ว่าถ้าเมื่อเสียทางการเมืองเนี่ย ความสำเร็จที่เคยสำเร็จ มันก็ผลลัพธ์ก็ตรงกันข้าม วันนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อการกลับมา การได้มาซึ่งรัฐบาลที่ไม่ตรง กับสิ่งที่ประกาศไว้กับประชาชน ที่เรียกว่าเสียการเมืองไป หลายเรื่องณวันนี้นะครับหาความสำเร็จไม่เจอนะ แต่ว่านี่นะครับพยายามที่จะสอดแทรก สร้างจินตนาการ ขายฝัน และฝันบางเรื่องเป็นฝันที่ไม่เข้าท่า
ครับ
เรื่องนี้นะครับเรื่องทลายทุนผูกขาด ความจริงคำนี้เป็นคำใหญ่มาก ถามว่านี่นะครับ ลองอธิบายให้ฟังที่ว่า จะทลายอย่างไร เพราะบรรดาทุนผูกขาดนั้น ล้วนแต่มีความใกล้ชิด สนิทสนม เห็นในงาน Thailand Vision กันทั้งสิ้น
อืม
และก็ไม่ได้มีวี่แวว นะครับว่าจะทลายอย่างไร
ครับ
ที่จะเป็นรูปธรรมแต่เป็นคำใหญ่พูดแล้วมัน คนก็ต้องเฮติดทลายทุนผูกขาด
ครับ
แต่ว่าพอเข้าไปในทางปฏิบัติ รูปธรรมเนี่ย ไม่ได้เห็นวี่แวว มีหนำซ้ำเนี่ย นะครับนโยบายรัฐหรือการกระทำของรัฐเนี่ย ยังไปเอื้อ ให้กับทุนผูกขาดอีกต่างหาก มีการยกตัวอย่างเรื่องนะครับตั้งแต่คุณวิ่งมาจนกระทั่งคุณทักษิณ เรื่อง ทุนผูกขาดเรื่องการค้าข้าวนะ ถ้าจำเรื่องจำนำข้าวได้เนี่ย ความเป็นจริงพ่อค้าส่งออกรายใหญ่ของประเทศไทยมีประมาณ5เจ้านะ แต่ไปใช้เจ้าเดียว แล้วท้ายที่สุดก็เป็น G2G ปลอม นำไปสู่นะครับล้มทั้งโครงการ และก็เกิดความเสียหาย ประเทศต้องชดใช้หนี้กันบัดนี้ก็ยังไม่หมดไม่สิ้น
ครับ
แม้ว่าบอกว่าเป็นเพราะการยึดอำนาจ ปล่อยไปก็พัง เพราะเนี่ยนะครับความไม่ตรงไปตรงมา ความไม่ซื่อตรง กับประชาชน โดยเฉพาะคนที่ลำบากมากที่สุด คือชาวนาเนี่ย วันนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่มีเรื่องการทุจริตฉ้อฉลนะ นโยบายนี้เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่นั่นหมายความว่า จะต้องช่วยชาวนาด้วยจิตใจที่สุจริต ไม่ทุจริตไม่ใช้ชาวนาบังหน้า ชาวนาได้ประโยชน์ อันน้อยนิดแต่ความรู้สึกของชาวนานี่มาก แต่ว่าเมื่อมีการทุจริต ผลประโยชน์ทับซ้อน หรือว่าทุจริตเชิงนโยบายนั้น โครงการนี้ก็ล้มคลืนไป และก็ท้ายที่สุด ไม่มีทางที่จะทำในเรื่องนี้ได้ อีกต่อไป วันนี้ก็มาพูดเนี่ยนะครับเรื่องเงินชดเชยได้ละพัน นะครับได้กันแล้วหรือยังทั้งคุณอุ้งอิงในส่วนอะไรต่างๆก็ตาม แต่ผมมองดูว่านะครับพอพูดถึงเรื่องข้าวเนี่ย มันก็เสียดแทงกันไปทุกครั้งคราวกันไป เพราะเนี่ยนะครับ การทุจริตกับคนที่จนที่สุดลำบากมากที่สุด นะครับเป็นเรื่องความอำมหิตทางการเมืองมาก วันนี้เนี่ยนะครับ ชาวนาจะส่งออกเองได้ยังไง เอาอย่างนี้ก่อน เพราะฉะนั้นคำว่าทลายทุนผูกขาด นะครับไม่ว่าจะทุนผูกขาดเรื่องอะไรเนี่ยมันไม่มีรูปธรรมสักเรื่อง นะครับพยายามยกตัวอย่างเรื่องข้าว มันก็ฟังอีกไม่ขึ้นเหมือนกัน แม้กระทั่งว่าให้บรรดาเนี่ยนะครับ นางแบบ ที่มีความสวยโดยธรรมชาติคนภาคอีสานก็มันก็ไปทั่วอยู่แล้ว
ครับ
คนภาคอีสานเนี่ยนะครับมีนางแบบมีอะไรเป็นเรื่องปกติ ของในวงการนี้แล้ว นะครับเพียงแต่ว่า ก็พูดสร้างความฝันกันได้ต่อ เหมือนความฝันเรื่องบ้านเพื่อคนไทย ก็คือปกปิดคำว่าบ้านเอื้ออาทร ซึ่งเนี่ยนะครับวันนี้บ้านก็คาเต็มกันไปหมด ที่สร้างโครงการไม่จบนะ แต่ว่าพูดบ้านเอื้ออาทรไม่ได้ก็ต้องสร้างความฝันอันใหม่ นะครับเพื่อกลบกับเรื่อง ทุจริตความเสียหายเดิม ดังนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวอย่างที่ผมบอกว่า โครงการใหม่นี่หนักกว่าบ้านเอื้ออาทรด้วยซ้ำ
ครับ
เพราะบ้านเอื้ออาทรเนี่ย มันไม่มีเรื่อง99ปี แต่มาวันนี้บ้านเพื่อคนไทยมีเรื่อง99ปี นะครับ ส่งเดือนละ 4,030 ปี นะครับคูณกันแล้วประมาณเกือบ 1,400,000 เกือบ 1.5 ล้านเนี่ย แต่ว่ามีอนาคตแค่99ปี จริงอยู่นะครับชั่วชีวิตคนไม่ได้อยู่ถึงนั่น แต่ว่าปลายทางมันก็คือปัญหานะ เพราะเนี่ยนะครับมันไปสอดคล้องกับนโยบาย เรื่องจะขายที่และคอนโดให้กับต่างชาติหลักการ99ปีเหมือนกัน แม้กระทั่งว่านะครับจะจุดประกายเรื่องโอท็อปว่า ลงทุนที่ไปพูดในการหาเสียงตั้งแต่อุดรเรื่อง300 ล้านนะครับก็ไม่มีหลักฐานใดๆนะครับเรื่องการใช้เงินความสำเร็จอยู่ตรงไหนอย่างไร แต่เอาเถอะครับว่า ถ้าต้องการขายความฝันก็ขายกันไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ประชาชนนั้นนะครับไม่ควรที่จะนะครับได้รับผลจากการถูกหลอกหรือการทุจริตหรือว่าผลประโยชน์ทับซ้อนอื่นใดกันอีกแล้ว คือวันนี้เนี่ยนะครับ แม้ว่าจะมีเรื่องก็เป็นข่าวว่าข่าวดีผลโพลได้นักการเมือง นะครับแห่งปี นะครับแต่ว่า ลองไปดูร้านรวงร้านค้าตลาดในทุกระดับดูเลย ว่าเวลานี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจดีตามที่โอ้อวดบรรดากองเชียร์ กันจริงหรือไม่
ครับ
เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นทุกคนต่างก็เลยเห็นว่ามันรอวันพังนะ ถามว่าแล้วเคยสำเร็จในสมัยคุณทักษิณและทำไมวันนี้จึงจะมีปัญหาเพราะการเสียทางการเมือง และนโยบายเนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆที่เป็นโครงการ เมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆนั่น มันเป็นเรื่องนะครับเข้าข่ายนะครับผลประโยชน์ทับซ้อนแทบทั้งสิ้น และจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศต่อไป ผมเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะติดตามสิ่งที่คุณทักษิณพูดแม้กระทั่งคุณอุ๊งอิ๊งพูดฐานะนายกฐานะพ่อนายกก็ตาม แต่สิ่งหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ คนภาคอีสานเนี่ยเขาไปตายกันมากนะ ที่สู้ให้กับคุณทักษิณ บาดเจ็บก็มากติดคุกไปตายในคุกก็มี ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับวันนั้นถ้าไม่ละโมบสุดซอยเนี่ย ก็ไม่มีใครต้องไปตายกันในเรือนจำ ที่มุกดาหาร ผมไปงานศพเนี่ยผมเห็นสภาพเลยว่า ถ้าวันนั้นมันไม่มีคนเห็นแก่ตัวเนี่ย ให้เฉพาะประชาชนไม่คิดถึงตัวเองเนี่ย ก็ไม่มีคน ซึ่งเขาเอาชีวิตเข้าแลกให้เนี่ย แล้วท้ายที่สุดเขาก็ไปตายในเรือนจำเราอยู่ในสังคมที่ถูกหลอก นะครับกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอหลอกสิ่งใดสิ่งหนึ่งพอมันถูกจับได้ไล่ทัน ก็ไปหลอกสิ่งใหม่กันต่อ อยู่ในบริบทอย่างนี้กันมาโดยตลอดนะครับระยะยาวนานก็เป็นแบบนี้ แม้กระทั่งเนี่ยนะครับ องคาพยพ นะครับข่าวก็บอกว่า อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับถูกตัดสิทธิทางการเมืองเนี่ย ก็บอกว่าอย่าไปเชื่อจตุพร
ครับ
บอกพี่น้องอย่าไปเชื่อ ผมไม่ได้ชวนให้ใครมาเชื่ออะไรผมเลยนะ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย ถือว่าเป็นสิทธิ์ เพราะว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนั้น มันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์แห่งตนของผม คือหมายความว่า ไปหยุดนะครับ ในเรื่องการสุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดน และผลประโยชน์ไม่ได้ถึงประเทศไทยเนี่ยอย่างกรณีไทยกัมพูชานั้น ผลประโยชน์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผม
ครับ
แต่ว่านะครับมันเป็นผลประโยชน์ ของประเทศชาติ สำนึกอันเนี้ยนะครับคือถ้ามันมีเรื่องส่วนตัวที่ ว่านี่นะครับถ้าล้มโครงการนี้ แล้วผมจะไปได้ประโยชน์ อันนี้นะครับก็จะกล่าวหาได้ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องชั้น 14 ความยุติธรรมที่มันจะได้บังเกิดให้มันถูกต้อง นะครับมันไม่ได้กับผมแต่มันได้กับแผ่นดิน มันได้กับกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่น้อมรับกระบวนการยุติธรรม ผมจะรู้สึกอย่างไรแม้กระทั่งว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมพูดเหมือนคุณทักษิณ ศาลยกคุณทักษิณลงผม เพราะเป็นประธานนปช.ซึ่งขณะนั้นผมไม่ได้เป็น ผมยังต้องน้อมรับเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณขณะนี้ ถ้ากระบวนการของคุณทักษิณหรือแม้กระทั่งว่า ของรัฐบาลยังไม่เข้าใจ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ประชาชนจะเชื่อผม หรือว่าใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับคุณทักษิณและรัฐบาลนี้ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของรัฐบาลเอง ว่าจะสุ่มเสี่ยง นะครับส่อไปในทางเสียดินแดน หรือเนี่ยนะครับทำลายประเทศด้วยอบายมุข นะครับถ้าคุณหาเสียงมาตั้งแต่ต้นเนี่ย ว่าที่พี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับการทำบ่อนคาสิโน8แห่ง หรือจะ10แห่ง ถ้าสนับสนุนก็ให้เลือกหรือแม้กระทั่งว่าแบ่งผลประโยชน์ไทยกัมพูชา 50-50 ก่อนปักปันเขตแดนถ้าคนเห็นด้วยเนี่ย และคนเลือก ผมก็ยึดแนวทางแบบอาจารย์สุขุมว่าเนี่ย ก็คือหมายความว่าประชาชนได้ตัดสินใจอย่างนั้น หรือแม้กระทั่งพรบขนส่งทางราง ยกรถรางที่สองข้างทางให้เอกชน ถ้าคนบอกว่าคนเห็นชอบ และคุณหาเสียงชนะเลือกตั้งมา
อืม
ผมก็จะได้เนี่ยนะพอพูดเสร็จก็บอกว่าก็ประชาชนเสียงข้างมาก เขาจะเอาแบบเนี้ย แต่นี่คุณปิดบังอำพรางซ่อนเร้นหมด 99 ปีคุณก็ไม่เคยพูดในการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
นะครับและไอ้นี่เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับคุณก็พูดการแจกเงินก็ไม่ตรง นะครับ54 ล้านคน16 ปีขึ้นไปรัศมี4 กิโล แจกพร้อมกันพายุหมุน4 รอบ เหลวไหลทั้งนั้น
อืม
แต่ว่านะครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่หาเสียงแล้วก็ไม่ได้เป็นตามหาเสียงแล้วเนี่ย แต่ว่าไอ้ส่วนที่งอกมาเนี่ย นอกเหนือจากการหาเสียง ไอ้ที่หาเสียงก็ตระบัดสัตย์นะ แต่ว่าไอ้ที่งอกมานี่ยิ่งสร้างความเสียหาย ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง อย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันนั้นคุณยืนกรานเนี่ย ว่าเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องต้องการบ่อนคาสิโนเนี่ย จะใช้ชื่อ Entertainment Complex แต่ว่ามีบ่อนเนี่ย นะครับที่ขายให้ต่างชาติได้99 ปีเนี่ย นะครับคนไทยก็จะได้99 ปีเหมือนต่างชาติ นะครับ และคนไปเลือก ไอ้อันนี้ผมก็ต้องบอกนี่แสดงว่าแฟร์
อืม
แต่นี่คุณไม่ได้ใช้ในการหาเสียงอะไรเลย ใครไปแตะก็บอกประเทศกำลังเดินหน้า ใครไปแตะก็บอกกำลังแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจกำลังดี เหลวไหลทั้งนั้น ถามว่าเศรษฐกิจกำลังดีจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีใครทำลายกระบวนการประชาธิปไตยได้ดีกว่านักการเมืองที่ พูดแล้วไม่ทำตามที่พูดต่างหาก ที่ผมจำกัดความว่านี่คือการตระบัดสัตย์ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ย หลายเรื่องเนี่ยมันประเทศเกิดความเสียหายมากมาย แต่ละเรื่องแต่ละสถานการณ์ถัดจากนี้ไปเนี่ย คณะกรรมการปปช.นี่ก็ต้องเฝ้านะ และผมก็บอกว่า ท่านเอกวิทย์ที่เป็นประธาน อนุในการสอบสวนเรื่องนี้และเป็นผู้รับผิดชอบในการไต่สวนของคณะใหญ่ ท่านต้องยืนอย่างแข็งแรง มีการพยายามเนี่ยนะครับที่จะบีบคั้น ให้ลาออก และก็มีการพยายามที่จะเปลี่ยนตัวให้ได้เพราะ จะเป็นจุดหักเหเพราะว่าจบที่ปปช.เนี่ยนะครับเรื่องราวอื่นๆเนี่ยมันไปต่อยาก ความเป็นจริงถ้าภาคสังคมภาคประชาชนไม่แข็งแรงเนี่ย นะครับบัดนี้ก็เรียบร้อยเสร็จไปแล้ว แต่เพราะนี่ครับกระบวนการประชาชน สื่อสารมวลชนแม้กระทั่งคนในปปช.เอง เขาก็มีความแข็งแรง เวลานี้ก็นะครับก็ลุ่มๆดอนๆนะนี่ต้องเฝ้านะแม้ว่าเนี่ยครับมีมติเป็นเอกฉันท์ ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวนความจริงแล้วเนี่ยนะครับ การสอบสวนมีมามากแล้ว เหลืออีกไม่มากหรอกนะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนั่นการเปลี่ยนดำเป็นขาวขาวเป็นดำเราก็ต้องเฝ้ากัน ผมปรารถนาเนี่ยนะครับว่า ไม่ใช่ไปกดดันเพื่อเปลี่ยนดำเป็นขาว หรือว่าทำให้ขาวเป็นดำ ไปเปลี่ยนให้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิด แต่ว่าเราเองก็เห็นว่าไอ้ที่นี้นะครับคือประชาชนนี่ไปอย่างตรงไปตรงมานะ ไปเห็นหน้าค่าตาแสดงตัว ไอ้ที่ความน่ากลัวของบ้านเมืองคือการไม่แสดงตัวไง นะครับและเนี่ยนะครับคำว่าอามิตร ผลประโยชน์อื่นใดเนี่ย นะครับที่มันทำลายในแต่ละแวดวงนะครับของประเทศณขณะนี้นี่คือสิ่งที่อันตรายมากที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับทางปปช.เนี่ย ซึ่งเป็นองค์กรมีหน้าที่เนี่ยนะครับ ทั้งป้องกันปราบปรามในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน และที่สำคัญเนี่ยนะครับปปช.เองก็เป็นหนึ่ง ในการเนี่ยนะครับฟ้องคุณทักษิณ และก็จนกระทั่งศาลฎีกาพิพากษา และก็ ไม่มีนะครับและไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ย